ครับผมพบกับช่องถนอมศักดิ์อีกแล้วครับผมวันนี้ วันนี้ก็มากับน้อง
มา
ปรางอีกแล้วอ่าสวัสดีคุณผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับก้อนหินยักษ์เป็นป้ายชื่อของวัดในนี้นะคะ
วัดอะไรครับ
วัด วัดป่าประดู่
อ่านี่นะครับอยู่ที่ตั้งที่ถนนสุขุมวิทนะครับ ตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองอีกแล้วครับผมวันนี้
ไป ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเดี๋ยว เราจะเข้าไปข้างใน กัน ก่อนเลย
ไปไปไหว้พระใช่ไหม
ใช่
พาคุณผู้ชมพาพี่ๆลุงป้าน้าอาไปกราบไหว้นะครับ
ค่ะ
ไปกราบไหว้พระนอนนะฮะพระนอน
ตอนนี้นะคะก็ฝนอ่อยนิดนึงนะคะ
ครับ
ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเรามาอะไรคะรถยนต์
<laughs> อ่านะพ่อจะพูดต่อนะ อ่านะครับอ่าวัดแห่งนี้ก็เป็นวัด อ่าสร้างขึ้นนะสันนิษฐานนะฮะสันนิษฐานสร้างขึ้นสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับนู่นเลยนะ
ใช่
ได้รับการยกฐานะนะเป็นพระอารามหลวงนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ จะให้ดูรอบๆวัดนะครับผมนี่นะ ก็เป็น
ไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันเลยนะคะ
เดี๋ยวสักครู่ครับสักครู่ครับเดี๋ยวผมจะจะ เล่าประวัติย่อๆให้ คุณผู้ชมเขาได้ ได้ดูหน่อยนะครับ
พ่อแล้วทำแบบนี้ได้ไหม
ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยนะ
พ่อแล้วตีแบบนี้ได้ไหม
อ่าอ่าตีตีได้อยู่อ่านะครับนี่นะให้ดูรอบๆวัดนะครับ นี่เลยฮะแล้วก็ ดูนะครับโบสถ์ เดี๋ยวจะให้ดูโบสถ์นะโบสถ์โบสถ์โบสถ์ดั้งเดิมนะครับดั้งเดิมของ ของวัดป่าประดู่นะครับที่ว่าสร้างขึ้นสมัย เนี่ยกรุงศรีอยุธยานะครับสันนิษฐานว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวจะพาไปลอดโบสถ์นะครับ นี่เลยครับโบสถ์เก่าแก่ อีกหนึ่งโบสถ์ของ วัดป่าประดู่นะครับเป็นวัดเก่าแก่เลยนะวัดเก่าแก่เลย อายุอานามก็อยู่ที่ร้อยสิบสี่ปีนะนับนับนับมานะครับนับมาจากนู่นมาถึงปีหกสามอ่า เดี๋ยวให้น้องมะปรางพาไป ลอดโบสถ์ไหม
ไหว้พระ
ไปพาแล้วก็ลอดโบสถ์นะ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันก่อนแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปลอดโบสถ์ร้อยปีหลังนี้นะครับ
เสร็จ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะไปเสร็จแล้วนะคะ
หลังนี้นะฮะ นะครับ
แล้วก็จะไปต่อที่ห้างนะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดิมทีนะครับเดิมทีชื่อวัดนะชื่อวัดจะเป็นวัดป่าเลไลนะครับ ชื่อวัดจะเป็นวัดป่าเลไล
ค่ะไม่รอช้าละ
ภายในวัดก็จะมีสถาปัตยกรรมนะครับที่โดดเด่นนะฮะ
ไปค่ะไม่รอไปค่ะไม่รอช้าค่ะ
อ่าป่าเดี๋ยวจะพาไปให้ดูโบสถ์โบสถ์โบสถ์ร้อยปีก่อนนะครับไปดูโบสถ์ก่อนขอไปทางคุณน้าครับเสื้อเหลืองๆ อันนี้นะฮะ ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะนะครับผม อย่าลืมแวะกราบไหว้นะครับนะมาลอดโบสถ์ ที่มีอายุอานามถึงร้อยกว่าปีนะครับนี่เลยฮะ นี่เลยครับ วัดเก่าแก่อีกหนึ่งวัดนะครับ เดี๋ยวจะพา ลุงป้าน้าอาพี่ๆเพื่อนๆเข้าไปไหว้ ไหว้พระด้านในโบสถ์นะครับ
แล้วก็น้องๆนะคะ
ครับครับ
แล้วก็น้องๆถ้าอยากมาก็มาได้นะคะ
อยู่ที่จังหวัดไหนฮะ
อยู่ที่จังหวัดระยองค่ะ
ระยองพุทธชัด
ระยอง
เออเอามาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ เนี่ยนะซุ้มประตูนะครับนี่เลยฮะ
อาค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้
ลอดใต้โบสถ์เก่า
ไปเข้าไปไหว้
หนึ่งร้อยปี
เข้าไปไหว้พระเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระก่อนเนาะขึ้นไปไหว้พระแล้วก็เดี๋ยวมาลอดโบสถ์นะครับ
ถอดรองเท้าไหมอะ
ถอดรองเท้าด้วยลูก อ่านะครับเอาถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ด้วย อ่าจะตามน้องมะปรางไปเลยครับ
พ่อพ่ออย่าลืมรอหนูด้วยนะ
ตามน้องมะปราง สถานกรรมรัตนโกสินทร์นะครับ ยุคโบสถ์เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูรอบๆหน่อยให้ดูรอบๆหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อถ่าย ให้ดูรอบๆหน่อย
เฮ้ย
เดี๋ยวมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ ให้ดูรอบๆนะครับ ดูดูหลังคาหลังคายุคเก่านะครับหลังคานี่จะเป็น อ่า หลังคาซ้อนสองชั้นนะครับประดับช่อฟ้า ใบระกาสวยงามช้อยนะฮะ ผมยืดมองไม่เห็น นี่เลย โอ้โหมองไม่เห็นป่ะป่ะเดี๋ยวขึ้นไปเลยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมขึ้นไปด้านใน
ไปละค่ะเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระ
ป่ะ
บันไดก็จะมีสามชั้นนะ
อ่ามีสามขั้นมีสามขั้น
ต้องแน่ใจอ่ะ
เดี๋ยวให้ดูชมด้านในครับโบสถ์เก่าแก่ของอีกหนึ่ง วัดนะครับของจังหวัดระยองนะครับนี่เลยฮะ
ตอนแรกนะคะก็ต้องไหว้พระก่อนก่อนนะคะ
นี่นะครับ อ่อนช้อยสวยงามโอ้โห ป่ะป่ะ ป่ะ
พ่อเคยตายอ่ะ
ป่ะไม่มีไม่มีอันนี้เขาไว้ทำบุญเฉยๆก้าวข้ามก้าวข้าม
โอ้
ก้าวข้าม ไปกราบไหว้เลย
ครอบครัว
นี่จะมีช่อง
ช่องอะไร
มีช่องส่องดู นะครับ นะ
ไปทำอะไรอ่ะ
อ่าดูด้านไหนเดี๋ยวให้กราบไหว้เลยอ่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมกราบไหว้ด้วยกันเลยนะครับเดี๋ยวกราบไหว้คนเดี๋ยวพ่อตั้งกล้องก่อนเดี๋ยวให้คุณผู้ชมกราบไหว้ องค์พระนะครับองค์พระ ไปด้วยกันเลย อ่า เอามาปางกราบไหว้เลยลูกเอามาปางกราบไหว้เลย มาปางไหว้สามครั้งลูก ไหว้ตรงพื้นนั่นแหละไหว้ตรงพื้นนั่นแหละ ไหว้พระพร้อมๆกับน้องมะปรางครับ อธิษฐานเอานะฮะ ครับวัดเก่าแก่ของจังหวัดระยองอีกหนึ่งวัดนะครับขอแนะนำเลยช่องถนอมศักดิ์วันนี้ นะครับ วัด อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะครับ นี่นะฮะ น้องมะปรางก็อธิษฐานนะครับวันนี้ครูไปประชุมฮะเลยได้มีโอกาสมาถ่ายทำวิดีโอให้ ลุงป้าน้าอา ได้ได้รับ ชมกันนะครับก็มาแนะนำสถานที่อีกหนึ่งสถานที่นะครับซึ่งชื่อวัดเป็นชื่อวัดป่าประดู่ครับผมวัดป่าประดู่
ขอให้เงินภาษา
วัดป่าประดู่
มานะคะ
ที่ ใจกลางของจังหวัดระยองนะครับ มาน้องมะปรางอยากทำบุญนะครับ
ดูอะไรอ่ะ
อ่าเป็นตู้หยอดบริจาคค่าน้ำค่าไฟ
ขอยี่สิบบาท
อ่าอ่าพ่อไม่มีแบงค์อันนี้อันนี้หยอดกันนะ
ไหนเราให้ดูดีๆ นี่ไง
อ่าช่วยค่าน้ำค่าไฟของทางวัดนะครับ
ราคาก็จะเอา
ช่วยทำบุญ
ให้ทำบุญค่ะยี่สิบบาท
อ่ะ จะมากจะน้อยก็
ว่าใครไปก็ให้หนึ่งพันบาท
ไม่ได้ว่าจะมากจะน้อยก็อยู่ที่จิตใจ แล้วแต่กำลังศรัทธานะครับนี่คือการทำบุญเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะมากจะน้อยเท่าไหร่นะครับช่วยค่าน้ำค่าไฟ สาธุได้ลูก เออ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราตามน้องมะปรางไป ลอดโบสถ์กันเนาะ ดูดูดูสถาปัตยกรรมของสมัยคนโบราณนะครับ
ไปเร็วเร็วเร็วช้า
ดูซุ้มดูบานประตูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ไปเร็ว
เดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อให้ดูนี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องพูดแล้วให้ดูแล้ว
นี่นะ โอ้สวยงามมากแกะสลัก
อุ้ย หนูอยากแกะ เลี้ยงที่ว่า
ไปฮะเดี๋ยวไปลอดโบสถ์กับน้องมะปรางครับลอดโบสถ์อายุหนึ่งร้อยสิบสี่ปี โบสถ์สมัยโบราณนะครับไปไป
ไปค่ะ
นี่เลยทางเข้าอยู่นี่นะครับเรียนนะ นี่นะฮะ นะครับไปแต่พาคุณผู้ชมลอดโบสถ์มามามานี่เลยลอดนี่เขาเรียกว่าลอดโบสถ์ก็ลอดมุดไปนี่เลย ไปเลยครับทางเข้านะไปเลย ตามน้องมะปรางไป นี่นะฮะมาลอดโบสถ์ด้วยกันครับคุณผู้ชม
เฮ้ยเด็กยืนได้สบายเลย
มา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 
อ่า
ก็ตั้งจิตตั้งอธิษฐานกันนะครับคุณผู้ชมนี่นะฮะ
ไป กัน
ไม่เล่นไม่เล่นลูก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  มีใบเสมานะครับด้านล่างมีใบเสมากี่ใบครับผมนับให้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดใบเสมานะครับ ตั้งจิตตั้งอธิษฐานกันให้ดีนะอ่ะไปรอดสามรอบก้มๆหน่อย อ้าวหนึ่ง เดินทางนี้เดินทางนี้นี่ เดินทางนี้ เดินอ้อมมา พุทโธพุทโธไปนะครับ เราจะเดินกันเลย
อ้อมฝั่ง
ไม่ไม่เดินอ้อมบนเนี่ย ไปตามน้องมะปรางเดินไปตามหน้าไปเลย หนึ่งรอบแล้วนะ รอบหนึ่งรอบแล้ว ขอสักสามรอบครับ เป็นวัดเก่าแก่หนึ่งวัดนะครับรอดมานี่สิลูก เดินเข้ารอดไปเลย รอดในครบสามรอบนี่อ่ารอบที่สองครับคุณผู้ชม
ไปนี่
เออมะปรางเดินรอดพอดีนะ ส่วนส่วนสูงของน้องมะปราง เออพ่อก็ลืมแล้วว่าสูงเท่าไหร่นะ แปดสิบเซนหรือไงประมาณนี้นะมะปรางมะปรางรอดเดินรอดได้สบายครับไปไปไป
อุ้ย
ไป
บางตัวคือว่าบางอยู่ในบ้านคาตาวค่ะอีกหน่อยจะขึ้นปหนึ่งก็รอดแบบนี้ไม่ได้
ขึ้นไปหนึ่งก็ต้องก้มแล้วเนาะ แต่ว่าตรงนี้ต้องแต่ว่าตรงนี้ต้องก้มนะตรงนี้เป็นคานอ่า
เพราะว่า
อ่าไป อ่าสองนะครับรอบที่สองต่อไปรอบที่สามครับคุณผู้ชม
ตามมาฟังมานะคะ แดดร้อนนิดนึงนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะ รถเราก็จอดอยู่นี่นะ รอบที่สาม รอบที่สามแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็ตอนนี้นะคะรอบที่สามค่ะ
อ้าวเลยเลยไปไหนนะ
เอาเลยเลยเลย
นะ ก้มด้วยก้มด้วยตอนเข้าก้มด้วย
เอาดับกุ้งเลย
อืม ไป ไปไปไป
ตลกพ่อ ตลกพ่อเลย
รอบที่สามครับคุณผู้ชม อ่า ไปใส่รองเท้าเลย ก็เดี๋ยวเราจะพาไปกราบไหว้พระนะครับพอแล้วลูกครบสามรอบแล้ว เดี๋ยวจะพาไปกราบไหว้พระครับพระ พระนอนพระนอน อ่ะมาปังใส่รองเท้ากัน การลอดโบสถ์นะครับการลอดใต้โบสถ์หมายถึงนะการสะเดาะเคราะห์นะครับ การเดี๋ยวว่าอันนี้แป๊บหนึ่งการสะเดาะเคราะห์สืบชะตา สืบชะตานะครับการสะเดาะเคราะห์ต่อชีวิตนะ โบสถ์มีอายุอานานนะฮะ ใต้โบสถ์นะ ได้สวดบรรจุฝัง ผูกพันธสีมาเป็นสิ่ง ที่ศักดิ์สิทธิ์นะรอดแล้วจะรอดอจากความทุกข์ ความยากความลำบาก รอดจากความเจ็บปวดนะ ความเจ็บไข้ได้ป่วย รอดจากความตายรอดจากความจนนะครับนี่เลยฮะ ขอให้รอดพ้นนะครับนี่เลย จะทำให้เราดี โบสถ์ ไม่มีการล่มสลายนะครับไม่มีการซ่อนรื้อถอนนะไม่มีการรื้อถอน ถ้าเก่าผุพังก็สร้างคุมนะครับรากฐานก็ยังอยู่นะนี่เลยครับนี่เลยครับ อ่าเดี๋ยวจะพาน้องมะปรางไปกับน้องมะปรางไปไหว้พระนอนกัน ป่ะป่ะ
ทีหลังไม่ต้อง
ป่ะตามน้องมะปรางไปไหว้พระนอนถอดรองเท้าเลยนะลูก
ไหว้ไหว้พระแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาลอยกระทงกันนะคะ ดูอะไร
นี่ครับพระนอน เดิมทีก็ อ๋อไม่เห็น ไม่ใช่ เอาปางกลับบ้านได้ลูกไหว้ตรงนี้เลยอ่านั่งลง สามครั้งแล้วลูก อยู่ด้านไหน โอ้โห ท่านนอนตะแคงซ้ายนะครับนอนตะแคงซ้าย หัน นะเดี๋ยวขอสอบถามคุณป้า คุณป้าขอสอบถามหน่อยนะพี่ว่านะ ไอ้ท่านหันหัวไปทางทิศไหนป้า พอพอทราบไหม ลงใต้หรือว่าตะวันออก พอทราบ <laughs> ผมก็ผมก็เด็ก <laughs>
มัน เอาบอกไม่ถูกอะ
บอกว่าบอกไม่ถูกเหมือนกันใช่ไหม
แต่ว่าเห็นท่านแต่ว่ารู้แต่ว่าท่านตะแคงซ้าย
อ่ารู้รู้แต่ว่าท่านเนี่ยแต่ทุศทิศเดี๋ยวนะผมคร่าวๆเดี๋ยวก่อน
ตกตกตกมันอยู่ทางนี้นี่
ตกอ๋อถ้าแสดงว่าตั้งก็หัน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 ท่าน หันไปทางทิศตะวันออกนะครับเนี่ยฮะหันทางทิศตะวันออก ใครต้องการบูชา สิ่งวัตถุมงคลก็มาได้เลยตรงนี้นะ นี่นะครับ เพียบเลย ไปครับไปชมด้านในไปตามน้องปางไปน้องปางพาเดินเข้าไป น้องปางพาเดินเข้าไป
น้องเขาคือพระ
อ่าเดิมทีก็ท่านจะอยู่โล่งๆนะครับพอดีก็ได้สร้าง สร้างที่ครอบสร้างที่ครอบให้ท่านนะครับ ก็เดี๋ยวมาอธิษฐานกันเลยนะ เดี๋ยวมาอธิษฐานกันเลย นะครับ เรียกนะ นะครับความยาวขององค์พระนะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดเมตรจุดเก้าห้าเมตรนะครับ สิบเอ็ดจุดเก้าห้า เมตรนะครับ ส่วนสูงอยู่ที่สามเมตรหกสิบนะ นะครับ ถ้านอนตะแคงซ้ายนะครับเดิมอยู่กลางแจ้งนะ ต่อมาได้สร้าง วิหารครอบเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะ นี่นะฮะ มาดูใกล้ๆ
แล้วเมื่อไหร่จะติดพระอ่ะ
อ่า ปิดพระเหรออ่าเดี๋ยวเราไปถวายธูปเทียน มา เดี๋ยวตั้งให้ก่อน อ่ามาปังหยิบไปลูกถวายธูปเทียนนะดอกไม้ด้วยลูกกำหนึ่ง มา เอามา มากราบไหว้ด้วยกัน เดี๋ยวจุดธูปจุดเทียนมา
จุดยังไงอะพ่อ
มาพระจุดนะเอากระดาษนี้ออก เอาดอกไม้วางก่อน วางนี้วางนี้วางตรงนี้วางตรงนี้ วางไว้ เอามาปางดึงนี่ออก ดึงแผ่นกระดาษออก แสงอาจจะย้อน จุดธูปจุดเทียนกันครับ
อันลา
มาปังมาปักลง มาปักตรงทราย อืมเอาเอาธูปไปปักข้างบน อ่ะแล้วเอาดอกไม้ มาอธิษฐานก่อนเลย เอานั่งลงใหม่ นั่งลง เดี๋ยวบทสวดด้วยกันนะครับคุณผู้ชม เนี่ยอ่ะตั้งมาปัง มาวางไว้พนมมือเลยอธิษฐานเลย ไม่ต้องวางเอาเอาเอาพนมทั้งมือเลยดอกไม้ยกขึ้นด้วย ยกเอาเอาเอานี่มาเอานี่วางไว้เออมา อธิษฐานไปด้วยกันครับเดี๋ยวผมให้บทสวด นี่นะฮะให้ท่านหยุดหน้าจอไว้แล้วก็สวดไปด้วยกันนะครับ นี่นะฮะ อ่า ไปมาไป อธิษฐานเสร็จก็เอาดอกไม้ไปวางนะลูก เอาทีละแผ่นเอาทีละแผ่นไปปิดทองพระกัน
เนี่ย
ไป มาอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวลมพัด ไปเปิดด้านในใกล้ๆนะ คนก็มากราบไหว้กันเยอะนะครับ ขอคงขอพรครับผม อ่ะแปะได้เลยมา มาเอามาอันหนึ่งมาดิ แกะเอาทีละแผ่นแกะเอาทีละแผ่น เดี๋ยวพาคุณผู้ชมปิดทองด้วยกันมาคุณผู้ชมมา อธิษฐานไปด้วยกันเลยครับ
อยากติดตรงนี้
อ่าติดได้เลยติดตรงไหนก็ติดได้เลยอ่ะ พาคุณผู้ชมแปะได้เลยจับแผ่นทองไว้ด้วยมือหนึ่งกดแผ่นทองไว้ อ่า แล้วก็แปะ อืมเก็บกระดาษไว้ดีๆพันเก็บกัน
มาอยู่ตรงนี้
อ่าพันเก็บกระดาษไว้ดีๆนะเอาไม่มีองค์นู้นอีกอ่ะเอากระดาษมาเนี่ย มานะ อีกแผ่นหนึ่ง ไป องค์นี้องค์นี้นี่องค์นี้ อืม พาคุณผู้ชมกราบไหว้ วัดเก่าแก่อีกหนึ่งวัดใครผ่านไปผ่านมาที่ระยองนะครับก็ขอแนะนำนะชื่อวัดว่าวัดป่าประดู่นะครับ วัดป่าประดู่ วัดป่าประดู่อยู่ตำบล ท่าประดู่นะอำเภอเมืองเลยนะ จังหวัดระยองนะท่านก่อนมาเที่ยวทะเลก็แวะไหว้พระเอากระดาษทิ้งถังขยะ เดี๋ยวไปอีกองค์ทางนู้นไป ไป นี่ลูกนิมิตนะครับอ่าอ่าอ่าแปลลูกนิมิตด้วยอ่ะแปลลูกนิมิตเลย ทำบุญไปกับพร้อมน้องมะปรางครับวันนี้ จิตใจร่มรื่นนะครับได้เข้าวัดเข้าวา ใจร่มเย็น อืม แต่นิดๆเนี่ยอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ได้เลย เนี่ย ก็ขอแนะนำอีกหนึ่งวัดนะครับผม นี่แหละ ให้ดูรอบๆครับมีพระประจำวันเกิดด้วยนะครับใครเกิดวันไหนก็อธิษฐานเอานะฮะ มีพระประจำวันเกิด อ่ะน้องมะปรางป่ะเดินออกข้างนอกได้หรอ อ่ะเดี๋ยวไปลอยกระทง ป่ะ โอเค อ่ะพ่อตีมั่งพ่อตีมั่ง มาตีไปด้วยกันครับคุณผู้ชมอธิษฐานไปด้วยกัน นี่ ไม่เชื่อใคร เป็นข้าราชการก็ให้ชื่อเสียงดังก้องเหมือน การตีระฆังเลยนะฮะ นี่เลยครับ ใครทำงานเกี่ยวกับธุรกิจอะไรต่างๆนานาก็ขอให้ ร่ำรวยยิ่งขึ้นไปให้ดังก้องเหมือน การตีระฆังของเราเลยนะครับน้องมะปรางไป ทำบุญกันลอยกระทง เดี๋ยวพ่อเอาตังค์ให้ก่อน หยอด หยอดตู้หยอดตู้ถวายน้องมะปรางหยอดตู้ถวายเดี๋ยวพ่อเอาตังค์ให้
ตั้งกี่อัน
สองอันค่ะ หยอด มาเลย หยิบเลยลูกระวังมันหล่นนะอย่าให้มันหล่น
อะไรอ่ะไม่รู้
การทำบุญนะช่วยค่าน้ำค่าไฟวัดได้อีกหนึ่งทางครับ อ่าอันนี้น้องมะปรางขอสองกระทง อ่าน้องปางจุดเลยลูกจุดได้ป่ะ จุดได้ไหมระวังมันไหม้มือ นี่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 เอานี่เอาวางไว้เอาวางไว้เอาเอาเทียนเอาเทียนอันนี้มามาต่อเอาวางไว้ก่อนแล้วเอาเทียนมาต่อลูก หยิบมาหนึ่งแท่ง อ่าเอาหนึ่งเล่มเนี่ยเทียนหนึ่งเล่มนะ อ่าจุดแล้วก็ไปจุดในกระทงเรา เออ ครูไปประชุมก็ได้มีโอกาสมา พาลุงป้าน้าอาพี่เพื่อนๆเข้าวัดทำบุญกันวันนี้นะครับ มือป้องไว้ลูกเออมือป้องไว้อย่าป้องโดนไฟดิมือ การเรียนรู้ในตัวครับ หกขวบอนุบาลสาม อ่า ดับเทียนดับดับเทียนที่เราถือดับเตาเอาไว้แล้วก็เอาวางไว้ในถาดเหมือนเดิม อ่ะ มาจับรอยได้เลย นะครับ อ่ะ
อันนี้จากเก็บ
อืม ลอยกับไปแล้วลอยกระทงไปแล้วครับ ลอยกระทง ช่วยกันทำบุญที่วัดให้มันโดนนาฬิกาเดี๋ยวอีกอันมาที่ลูกเอาอีกอันมาต่อกันแล้ว ทำบุญไปกับน้องมะปรางครับวันนี้ ทำบุญด้วยกันเอาต่อเอาต่อสีม่วงเลยลูกของหนูสีม่วง ต่อท้ายกันไปเลย นี่ พระพุทธสายญาตินะฮะ พระวิหารพระพุทธพระพุทธสายญาติพระนอนตะแคงซ้ายนะ
พ่อพรุ่งนี้ขอมา
เป็นวัดเก่าแก่อีกหนึ่งวัดของจังหวัดระยองนะครับ วัดเก่าแก่อีกหนึ่งวัดของจังหวัดระยอง
ดับเลย
ก็มากราบไหว้ ก็อยู่ไม่ไกลจากทะเลนะฮะวัดนี้ เป็นทางผ่านเลยก็ว่าได้นะเป็นทางผ่านนะอยู่ในตัวเมืองนะถนนสุขุมวิทนะครับถนนสุขุมวิท ถนนสุขุมวิท